ทุกคนครับ เมื่อเสาร์ที่แล้วนะฮะที่เราทำการเปิดแพ็คก่อนหน้านี้ไปนะครับ คือมันมีอัปเดตมาใหม่นะฮะเป็นแพ็ควาเลนไทน์มาในวันนั้นเลย ไม่ได้มีการบอกกันกล่าวก่อนล่วงหน้านะครับ ซึ่งเป็นแพ็คที่อ่าเป็นอีเวนต์นั่นแหละ มาแต่แพ็คนะครับ ในเกมนี้เราเปิดแบบร้อยตัวมาบ่อยมากเลยนะฮะผมเปิดแบบร้อยตัวแล้วไม่ได้ตัวใหญ่เลยก็บ่อยเหมือนกันนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยตั้งใจว่าจะไม่เปิดแล้ว ตอนนี้ก็ยังตั้งใจอยู่ว่าจะไม่เปิด แต่ว่าไปเห็นคลิปของทางต่างประเทศเขาเปิดแพ็คนี้เนี่ยได้ไททานิกกันเยอะเลยนะ อ่าคุณเกรวี่แคทแมนก็ได้ คุณลุโซ่ก็ได้ คือคุณลุโซ่ที่เปิดใบเดียวเลยนะ ใบเดียว ใบเดียวเท่านั้น <laughs> ผมเห็นแล้วผมน้ำตาแทบไหล <laughs> คือจริงๆว่าจะไม่เปิด เพราะว่าตอนนี้สัตว์เลี้ยงในตลาดเนี่ยราคาขึ้นเยอะเลยนะครับ เจ้าฮิปโปเมลอนตัวนี้ วันก่อนเราขายอยู่ที่ สามสิบ ล้านใช่ไหมยี่สิบ กว่าล้าน ตอนนี้ สี่สิบเจ็ด ล้านฮะ ถ้าไม่เปิดแล้วซื้อไปขายเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่ เดี๋ยวนะ ขอลองซื้อหน่อย สิบ ใบ ใบละ หกจุดสาม ล้าน <laughs> ไม่ต้องคิดเลยครับ รีบวิ่งไปตลาดเลยครับ หกจุดสาม ล้าน โอ้โห ทำไมราคามันขึ้นไปไกลอย่างนี้ จากปกติ Exclusive เนี่ยใบหนึ่งประมาณ สอง ล้าน แต่ถึงแม้ว่าจะขายเก็บ gem ได้นะฮะ ผมว่าคือยังไงซื้อไททานิกก็ยังยากอยู่ดี เพราะว่ามันก็เหมือนเกมเก่าอะที่เขาตั้งราคาแบบไม่ให้ซื้อได้ ก็น่าจะ เก้าร้อย กว่าล้านใช่ไหมไททานิก เหมือนเดิม มีไหมห้องนี้ ไป search ดีกว่า วิ่งแบบนี้อีกแล้ว วิ่งหน้าตั้ง รีบมาขาย Exclusive อ่า ตัวจริงๆผมอยากซื้อตัวนี้ เจ้า Fire Dragon นะฮะ มังกรไฟ อะไรเนี่ย มังกรไฟนี่คือจากในเกมใหม่ตัวแรกในเกมใหม่เลยนะ ไม่มีเลยเหรอ What อ่า ตัวนี้ก็ได้ เฮ้ย ไททานิกไม่มีเลยเหรอ banana banana มี ไปดูที่หน้าร้านแป๊บหนึ่ง เอาเซิร์ฟเต็มอีก มันก็จะเป็นแบบ เก้าร้อย กว่าล้านแล้วก็ gem เต็มซื้อไม่ได้ ต้องแบบ trade กันเท่านั้น ซึ่งผมไม่ค่อยชอบเลย มันควรจะแบบตั้งขายแล้วซื้อกันได้ไง เนี่ย เก้าเก้าเก้า นะฮะ ตั้งเอาไว้แบบนี้ก็คือซื้อไม่ได้ฮะ กระเป๋ามันเต็มแค่ เก้าเก้าเก้า เนี่ย เก้าเก้าเก้า หมดเลย ยังไงก็ซื้อไม่ได้ครับ ถึงแม้ว่าจะมี gem ก็ตาม อดใจเอาไว้ก่อน รอราคาลง หก ล้าน gem อือฮึ หก ล้าน gem ดูสิ หก ล้าน gem สิบ ใบก็ หกสิบ ล้าน gem นะฮะ ราคาประมูลอยู่ที่ หกจุดสาม ซื้อแล้วครับ เฮ้ย ได้เลยได้เลยเพื่อนได้เลยได้เลย โอเค ขายก่อนขายก่อน <laughs> เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวค่อยว่ากัน เก็บ gem ก่อน เราจะได้ไหม เก้าเก้าเก้า ล้าน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ล้าน หก ล้านเพื่อนก็ซื้อกันแล้วอ่ะ หก ล้าน gem อือฮึ โอ้โห หมดแล้วครับ <laughs> ชุดแรกหมดไปแล้ว ซื้อง่ายขายคล่องมากหกล้าน มาต่อแพ็คที่สอง โอ้หนึ่งร้อยใบก็ได้หกร้อยล้าน ถ้าเป็นเมื่อก่อนคือไททานิกมาแบบสบายเลยฮะ แต่ตอนนี้ต้องรอ แป๊บหนึ่งเพื่อนแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งไปนะ อ่ะเก็บให้ได้ เก็บให้ได้เต็ม max ไปเลย เก้าเก้าเก้าไปเลย คือเงินไม่พอซื้อร้อยใบ <laughs> แป๊บหนึ่ง ต้องซื้อทีละหนึ่ง อัปเดตรอบหน้าเนี่ยลีกคือทาง Big Games โพสต์มาแล้วนะครับ เป็นโซนใหม่ Tech World นะฮะ ก็เหมือนในเกมเก่าที่เป็น Tech World เหมือนกัน ตอนนี้มีห้าร้อยล้านแล้วนะครับ gem อืม ต้องกดทีละใบ กดทีละใบไป โอ้โห ซื้อกันเร็วมาก ซื้อกันเร็วมาก แสดงว่าตั้งสูงกว่านี้ก็ได้นะหกล้านนี่คือซื้อกันเร็วมากเลยนะฮะ อืม หกล้าน ซื้อเลยเพื่อนซื้อเลย เพื่อนก็เปิดเลยเหรอ ได้ยินเสียง อือฮึ นี่แค่ห้องเดียวนะ ยังไม่ต้องเปลี่ยนห้องเลย เพื่อนก็ซื้อกันเรื่อยๆ หกล้านหกล้าน ผมขายถูกใช่ไหมเนี่ย ใช่ กลัวว่าจะตั้งราคาผิด หกล้าน จะหกร้อยล้านแล้วครับ เป็นเศรษฐีอีกแล้วฮะ วันก่อนคือคิดว่าแพงแล้วนะ วันก่อนที่เอามาขาย คิดว่าราคามันแพงแล้ววันนั้น วันนี้ยังราคาขึ้นไปอีกนะฮะ ทั้งตัวใหญ่ทั้ง Exclusive เก็บ gem เอาไว้เลย ผมว่าเดี๋ยวราคามันต้องลง ค่อยไปหาซื้อไททานิก มาเรื่อยๆเลย ยังไม่หยุดเลย เพื่อนก็ยังซื้อกันอยู่ แค่ห้องเดียวเท่านั้น แล้วนี่คลาเคนเท่าไหร่ เออ คลาเคนผมยังรวมได้อีกนะ เดี๋ยวไปรวมคลาเคน น่าจะได้อีก สองสามใบอ่ะ น่าจะ ยี่สิบสามสิบ ล้าน เดี๋ยวไปดู ผมว่าคุณเพสตันน่าจะทำอันเนี้ย Pet Simulator Tower Defense ช่วงนี้ map Tower Defense กำลังเป็นกระแสนะฮะ และอันนี้ก็เหมาะมากเพราะว่าสัตว์เลี้ยงสวยน่ารัก แต่ละตัวก็อาจจะมี skill ที่ต่างกัน มีตัวใหญ่มีไททานิกด้วย สู้ได้เก่งขึ้น ใช่ไหม ได้อยู่ โมเดลก็มีพร้อมแล้ว เจ็ดร้อยสิบหก ล้านแล้วนะครับ พูดไปขายไปฮะ เจ็ดร้อย กว่าล้านแล้ว วันนี้น่าจะถึงแน่นอน เก้าเก้าเก้า เป็นครั้งแรกที่ gem เต็ม gem เต็ม เอ๊ะ อะไร เกิดอะไรขึ้น เพื่อนได้ตัวใหญ่ไหม เพื่อนน่าจะซื้อไปเปิดใช่ไหม เนี่ย เพื่อนน่าจะซื้อไปเปิดกันนะฮะ ได้ยินเสียงเปิด แต่ยังไม่ได้ยินเสียงตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวต้องรอดู ซื้อจากร้านเราโชคดีแน่นอน ร้านเราไม่เกลือ ร้านเราไม่เค็ม มาพร้อมดวง ดวงที่ช่วงหลังๆไม่ค่อยมี เปิดร้อยใบตัวใหญ่ไม่มาสักตัว มันเป็นอะไรที่มันเซ็งมากเลยนะ ร้อยใบตัวใหญ่มาสักตัวหนึ่งก็ยังดีอ่ะ คือแบบเออ อันนี้คือไม่มีตัวใหญ่เลยแล้วหลายครั้งเลยนะฮะ สองสามรอบ โอ้ ใครได้อะไร ใครได้อะไร โอ้ ตัวใหญ่ฮะ นี่ไงบอกแล้ว ร้านเรา ร้านเราซื้อไปแล้วดวงดีเพื่อน เชื่อเรา เชื่อเรา คนขายดวงไม่ดี แต่คนซื้อไปดวงดีแน่นอน เดี๋ยวไปรวมอันนี้คลาเคน ไปรวมคลาเคน แค่ตู้เดียวเซิร์ฟเดียว โอ้โห เพื่อนก็ซื้อไม่หยุดเลยนะ เพื่อนก็ซื้ออย่างไม่หยุด gem มีเยอะเหรอเซิร์ฟนี้ เออเซิร์ฟนี้โอ้โห gem เยอะกันทั้งนั้นเลยฮะ หลักร้อยล้านกันหมดเลยอะ โอ้ เงินเฟ้อฮะเงินเฟ้อ เก้าร้อยยี่สิบ หมดแพ็คนี้เต็มไหม อาจจะยังไม่เต็ม คลาเคนอีกสักใบสองใบ เต็มแน่นอน โอเค ไททานิกเพียบเลยอะเดินมาอยู่หน้าร้านกันเต็มไปหมดเลย อืม สุดท้ายแล้วฮะ หมดแล้ว เก้าร้อยเท่าไหร่ เก้าร้อยแปดสิบใช่ไหม เก้าร้อยแปดสิบล้าน ขาดอีกยี่สิบล้าน หมดแล้วเพื่อน thank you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  ทุกคน เฉลี่ยกันไป เฉลี่ยกันไป หนึ่งแต้มใช้ไปเยอะแล้วนะฮะ หมดแล้ว ไม่เหลือแล้ว รวมได้ตัวเดียว อีกสองแต้ม นึกว่าเหลือเยอะ เหลือไม่เยอะ ดูซิเท่าไหร่ Kraken Egg อืม Kraken Egg เท่าไหร่ครับ ยี่สิบไหม โอ้โห สามสิบสองเลยเหรอ สามสิบสองล้านไป <laughs> ไปกันต่อ ขายสักสามสิบก็พอ เฮ้ย สามสิบมันก็จะเกินน่ะสิ เราต้องการแค่ยี่สิบล้าน มันจะได้ไหมมันจะเต็มไหม เราขาดอีกยี่สิบก็เต็มแล้วนะฮะ ลองดูสิ ยี่สิบแปดล้าน มันอยู่มานานแล้วนะฮะ Kraken Egg เนี่ย สัตว์เลี้ยงคือตัวธรรมดามาก ไม่ได้น่ารัก ไม่ได้แบบ ดูมีมูลค่าอะไรเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าเป็นใบที่ราคาไม่ตกเลยนะครับ ฮิปโปเมลอน เพื่อนขายห้าสิบสองล้านเลย สลามสิบห้าล้าน อืม ยูนิคอน ยี่สิบล้าน เจ้าคอกี้สตรอเบอรี่ยี่สิบล้าน ขายสักสิบแปดก็ได้นะ สิบแปดล้าน เจ้าคอกี้ ซื้อแล้ว ซื้อคอกี้ เก้าเก้าเก้าแล้วครับ เต็มแล้วฮะ <laughs> เต็มเต็มเรียบร้อยวันนี้ อันนี้คือเพื่อนจะซื้อหรือเปล่า น่าจะซื้อไม่ได้มั้ง กระเป๋าเต็ม โอเค เรียบร้อยฮะวันนี้ อ่ะ เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้มีอัปเดตหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ แต่มี leak มาแล้วจาก Big Games เองเลยนะครับ เจ้าของเกมเองเลย เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ